वक्रतुण्ड महाकाय सूर्यकोटि समप्रभ निर्विघ्नं कुरु मे देव सर्वकार्येषु सर्वदा। ॐ गं गणपतये नमो।
ท่ามกลางความไม่แน่นอนทางเศรษฐกิจ บวกกับปัญหาต่างๆมากมาย ส่งผลให้ผู้คนเกิดความเครียดและท้อแท้ ซึ่งที่พึ่งที่คนเราจะนึกถึงเป็นอันดับแรกๆ คงจะหนีไม่พ้นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นเหมือนที่พึ่งทางใจ พระพิฆเนศเป็นเทพเจ้าแห่งความสำเร็จ ปัญญา และการปัดเป่าอุปสรรคปัญหา สามารถขอพรได้ทั้งเรื่องการเรียน การงาน การเงิน หรือความรัก ทำให้เป็นที่นิยมในหมู่ของผู้เลื่อมใสศรัทธา แต่ในอีกมุมมองหนึ่ง เทวรูปที่งดงามเหล่านี้ก็เป็นผลงานศิลป์ที่ต้องผสมผสานจินตนาการและทักษะความรู้ทางด้านศิลปะในการรังสรรค์ออกมาเป็นเทวรูปที่สวยงาม ซึ่งหากกล่าวถึงเทวรูปหลายคนอาจจะนึกถึงความน่าเคารพบูชา น่าเกรงขาม และวิจิตรงดงาม แต่ไม่ใช่กับเทวรูปพระพิฆเนศของเบบี้คเนชา พระพิฆเนศบาลคณปติ หรือพระพิฆเนศปางเด็ก เป็นผลงานศิลปะที่แฝงไปด้วยความน่ารักสวยงาม และน่าเลื่อมใสในเวลาเดียวกัน ซึ่งผู้ที่ตกแต่งองค์จะต้องเริ่มออกแบบตั้งแต่สีของผ้านุ่ง เครื่องทรง จัดวางของตกแต่งต่างๆ ติดเพชรเพิ่มความแวววาว จนกว่าจะออกมาเป็นผลงานที่สวยงามตระการตา แต่พระพิฆเนศปางเด็กมีความพิเศษคือจะต้องรักษาความน่ารักสดใสเอาไว้ เพื่อคงความเป็นเอกลักษณ์ จึงมีขั้นตอนในการติดขนตาเพิ่มเข้ามาด้วย โดยพระพิฆเนศปางเด็กมีหลากหลายปางให้เลือกบูชา อาทิ ปางเสวยสุข ปางประทานพรสารพัดนึก ปางประทานพรบัลลังก์เมฆ ปางร่ายรำนาฏยลีลา ปางกามเทพรวยติดปีก ซึ่งแต่ละปางก็หมายถึงอิริยาบถต่างๆขององค์เทพ นอกจากยอดสั่งบูชาเทวรูปขององค์พระพิฆเนศจะพุ่งสูงในช่วงเทศกาลคเนศจตุรถี ที่ชาวฮินดูมีความเชื่อว่าเป็นวันที่พระพิฆเนศจะเสด็จลงมายังโลกมนุษย์ เพื่อประทานพรแก่ผู้เลื่อมใสศรัทธาแล้ว อีกช่วงเวลาหนึ่งที่มียอดบูชาเพิ่มขึ้นเป็นจำนวนมาก คือช่วงที่เกิดการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า หรือช่วงที่เศรษฐกิจกำลังย่ำแย่ แสดงให้เห็นว่าเมื่อเกิดปัญหาหรือผลกระทบกับชีวิต ที่พึ่งพิงทางใจของคนไทย ก็ยังคงไม่แปรเปลี่ยนไปจากความเชื่อและความศรัทธาในสิ่งศักดิ์สิทธิ์